ตำนานพระยาลิไทย กษัตริย์นักธรรมผู้ห่วงราษฎร พระมหาธรรมราชาลิไทยคือใคร พระมหาธรรมราชาลิไทย หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า พระยาลิไทย คือกษัตริย์องค์สำคัญในสมัยสุโขทัย ผู้ทรงขึ้นครองราชย์ราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า พระองค์มีชื่อเสียงในฐานะกษัตริย์นักธรรม ผู้ทรงรอบรู้ในพระพุทธศาสนา มีบทบาทในการสังคายนาธรรม และเป็นผู้โปรดการสร้างพระพุทธรูปและศาสนสถาน ตำนานปลอมตัวตรวจบ้านเมือง เรื่องเล่าว่า พระยาลิไทยไม่ได้เพียงนั่งอยู่ในพระราชวัง แต่ทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของราษฎรอย่างลึกซึ้ง ในยามค่ำคืน พระองค์มักปลอมพระองค์เป็นชาวบ้านธรรมดา เดินตรวจตราตามตลาด ถนน และหมู่บ้าน เพื่อดูว่าประชาชนลำบากเดือดร้อนสิ่งใด บ้างก็ว่าพระองค์จะแอบฟังเสียงบ่นของชาวบ้านในร้านน้ำชา หรือที่รวมคน เพื่อให้รู้ความจริงโดยที่ขุนนางไม่ปิดบัง ตำนานคลี่คลายคดีฆาตกรรมหมอ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้คือ มีบันทึกโบราณบางฉบับ ซึ่งกล่าวถึงเรื่องเล่าหนึ่งว่า พระยาลิไทยเคยช่วยไขคดีฆาตกรรมที่ตลาดใหญ่ในกรุงสุโขทัย เรื่องเล่าว่า วันหนึ่งเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นที่ตลาดกลางเมือง ขุนนางสืบคดีแต่ไม่อาจหาผู้กระทำผิดได้ พระยาลิไทยซึ่งปลอมพระองค์เดินอยู่ในตลาดคืนนั้น สังเกตพฤติกรรมของชายคนหนึ่งที่ทำตัวมีพิรุธ ใจลอยไม่เข้ากับชาวบ้านคนอื่น พระองค์จึงสะกิดให้ขุนนางผู้ใหญ่จับตามองชายผู้นั้น จนในที่สุดได้หลักฐานมัดตัวและคลี่คลายคดีไป ความหมายแฝงของตำนาน ตำนานนี้สะท้อน อุดมคติของกษัตริย์นักธรรม ที่ไม่เพียงปกครองด้วยกฎหมาย แต่ยังต้องเข้าใจความเดือดร้อนของประชาชนด้วยตนเอง ชี้ให้เห็นถึงวิธีการปกครองแบบพ่อปกครองลูกของสุโขทัย ที่กษัตริย์อยู่ใกล้ราษฎร เรื่องปลอมตัวของพระยาลิไทยอาจเป็นแรงบันดาลใจของวรรณกรรมและนิทานที่กล่าวถึงกษัตริย์ปลอมองค์ในยุคต่อมา ข้อเท็จจริงและความลี้ลับ แม้หลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงจะไม่สามารถยืนยันเหตุการณ์ได้ชัดเจน แต่เอกสารโบราณหลายแหล่ง เช่น ศิลาจารึกสุโขทัย และตำนานพื้นเมืองสุโขทัย ล้วนกล่าวถึงพระยาลิไทยในฐานะกษัตริย์ที่ทรงรักความยุติธรรมและใกล้ชิดราษฎร